โยสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่ในเกม One Piece Game นะครับทุกคนวันนี้มา ก็มาดันใหม่นะทุกคนเป็นดันของหนวดขาวนะผมทำให้เออผลไฟ <laughs> ผลอันนี้ผลไอ ผลสั่นตื่นนะผมมาเดี๋ยวรอไปกันเลย โดยวิธีการผ่านนะผมเดี๋ยวผมจะสอนนะ ลอง warp สักครู่ ทำไมยังไม่ warp อะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในดันนะครับผม วิธีการของเราตอนนี้ก็คือแค่ทำให้เออ รอกับนี่ครับผมให้มันเกิดจุดเดียวกันนั้นแล้วเราก็ล่อมันติดตรงนี้นะผม ล่อติดตรงข้างกำแพงตรงนี้แล้วก็ถอยออกมานะทุกคน เพื่อพาคีให้พร้อมนะทุกคนแล้วก็ตีไปเลยฮึบ ถ้าใครไปผลทางใกล้ก็แนะนำให้กดไอ้นี่ผมฮาคิสังเกตแล้วก็เข้าไปตีนะ อย่างเช่นผมนะผมผมก็จะเคลือบฮาคิสังเกตนะ แล้วก็บวกเข้าไปเลย ก็ต้องใส่มันยับยับอย่างเงี้ยนะคน เอ้ยโอเคไปเลยเปิดหาเปิดหาคิดทันนะผมเอ้า ฮาคิหลุดเหรอ skill ทำให้เป็นอมตะนะ โอเคบอสตายเรียบร้อยนะผม แล้วก็ไป ดันตรงนี้นะผม พยายามทำให้มันเอาหน้าถูกับกำแพงนะทุกคนนี่นะ หาคิดไว้ก่อนเลย แล้วก็ใส่ skill ไปเหมือนเดิมนะผม ฮาคิสังเกตเอ้ยเครือฮาคิสังเกต ใช้ฮาคิสังเกตนะทุกคนโอเค ถือว่าฮาคิสังเกตช่วยได้เยอะนะทุกคน อึบอึบเอ้าฮาคิไม่ติด โอเค นี่นะผมยัดต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคมันตายละ เป็นคนมันจบง่ายมากเลยนะ จริงมันง่ายเพราะผมลงไปผมลงไปรอบนึงผมผ่านผมใช้วิธีนี้แหละ ต่อไปก็อ๋อมอนตรงนี้มอนมอนตรงนี้ต้องรอให้มันติดนะ นี่น่าจะเป็นของคาตาคุรินะผมใช่ไหมโอเคคาตาคุริผมแนะนำให้ตีเขาที่หลังด้วยนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสียแผนนะทุกคน ก็ใส่ไปเลยครับทุกคน ต่อไปก็เรียกคาตาคุรินะผม เราคงจะไม่พุ่งไปเรียกนะทุกคนเราจะ skill ไปนะให้มันเจ็บปวดรวดร้าวนะ <coughs> โอ้โห เราเราก็เจ็บปวดนะทุกคน ไปแล้วผมวน ฮาคิสังเกตนะทุกคน ผมไม่รู้เทคนิคการวนนะแต่ว่าผมแค่ วนไปเรื่อยๆดาบ อึ๊บอ้าว ไปฮึบมาดาบก่อนเฮ้ย ฮาคิหมดคู่เลยเหรอโอเคติดแล้วนะผม แนะนำลงสองคนดีกว่านะถ้าแบบจะเล่นจริงๆวนลงลงกันสองคนดีกว่าผมว่า ว่าสองคนมันน่าจะจบง่ายกว่านะโอเคผม ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นของเออคิซารุหรือเปล่าใช่ไหม โอเคเป็นของโอ้โห กูจบแต่อย่างไกลเลยปึ๊บ ปึ๊บโอเคพาคีแล้วก็ใส่เลย ถ้าคนต้องใส่เดี่ยวแล้วครับทุกคนเราคนต้องใส่เดี่ยวนะ โอเคครับโอเค <coughs> ใกล้ด่านสุดท้ายแล้วนะครับโอ้แชงครับแชง แชงแรงมากนะทุกคนแรงกว่าแชงมันแรงกว่าดันตัวเองนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าทำไมมันแรงขั้นนั้นนะ มันแรงกว่าดันตัวเองเยอะเลย ดูดิสี่หมื่นหกนะ ทุกคนก็อย่าลืมไปนั่งฟาร์มเลือดกันนะครับผม ต่อไปตัวนี้ก็ต้องคงต้อง speed fast นะทุกคนไปเลย อ้าว skill มันจะโดนไหมเนี่ย skill ของคุณยังโดนอยู่เหรอ นาคีครับบนฮาคี โอเค โอเคนะผมมันน่าจะใกล้ตายนะ ฮึบ อุ้ยกดผิด ถ้ากดผิดมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน วิ่งกลับไปใหม่นะทุกคนเมื่อกี้ผมวนฮาคีสังเกตไม่ทันนะ หนวดขาวรอแป๊บหนึ่งสิบล้อมาแล้วครับ ฮาคีดิโอเคนะผม เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะ อ้าวได้อะไรอ่ะอ้าว ได้อะไรอ่ะเอ้า อยู่ดีๆตัวผมก็เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรได้อะไรเอ่ย อ๋อนี่ Quick Score ผมได้อ๋อผมได้ ว้าว Quick Score แล้วก็บูท Quick Score แล้วก็ Quick Foot นะผมมันเดี๋ยวผม รีวิวในคลิปถัดไปแล้วกันนะผมสำหรับวิธีการลงในดันก็น่าจะมีแค่นี้นะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับรอชมในคลิปต่อไปนะ
และนี่เป็นเวลาที่ฉันจะลบเธอไปจากใจดวงนี้นะเธอ และจะไม่ต้องควายไม่ต้องควายนะเธอสักวันเธอจะลืมเรื่องราววันนี้นะเธอ
และนี่เป็น